เจ เค โน ขอนำเสนอบ้านชั้นเดียวนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ ถึงแม้จะเป็นบ้านมือสองก็ตาม พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านพร้อมอยู่นะคะ ภายนอกก็มีพื้นที่เหลือค่ะ สามารถลงสวนทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น ลงชิงช้าลงศาลาไว้นั่งเล่นกันได้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินฝั่งเซเว่นทางไปพระเจ้าทันใจ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง มีโรงจอดรถ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ พร้อมมีสนามหญ้าหน้าบ้านด้วยค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองลำปาง อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า เดินทางสะดวกสุดๆ สงบด้วยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ในราคา สองล้านแปดแสน บาทค่ะ พร้อมแถม แอร์ให้สองเครื่อง ปั๊มน้ำ แทงน้ำให้ครบนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาลลำปาง อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลลำปาง อยู่ใกล้สถานีตำรวจ อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อนะคะ สนใจแปลงนี้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ ในวันนี้ เจ เค โน ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ